เพชรจ๋า
ของเด้อทำยอดเด้อทำยอดในสิ้นเดือนแล้ว เขาบอกเขาเขาบ่มาเด็ บอก
ออกไปบูดพี่ตะวัน
ทาแป้งเลย
แป้งไหมคะ
อ่าได้มือ
เป่าเป่า เป่า เป่า เอาท้ายพ่อท้ายพ่อ อ่ะปากปาก เอาท้ายให้ดู อ่ะเป่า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 หนึ่งสองสามเป่าเร็วเป่าให้พ่อเร็วเป่าเป่า
จะทาให้
อยู่ในกล่องค่ะกล่องขาว
เอาถือจะบิน
มีแต่ดินเบิก
เรายางไปสื่อโลก
อาจุเส เอ็นนุ
อ้า
อันนี้ชื่ออย่างไรอันนี้ชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
ชื่ออะไร
อ้อน อ้อน
อ้อนน้องชื่ออะไรนะ
ตัวอะไรก็ชื่ออ้อนเบิร์ด
อันนี้ชื่ออะไร
น้องอะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรบอกก่อน
เปลี่ยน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 
เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
ตบออกตบออกก่อนเร็วตบออก
เอาออกปัดออก
ชื่ออะไรคะ
ปัดน้องออก
น้องชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
หมาชื่ออะไร
ชื่ออะไรบอกก่อน จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยหนึ่งสองสาม
อ้อน
เออ
เขินจังเลย
เรียกชื่อด้วยเรียกชื่อด้วยชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรอ้อนเหรอ
ชื่ออ้อน อ้อน เปลี่ยน เปลี่ยนมันเปลี่ยนปัดออก
เปลี่ยนออกปัดออก
เปลี่ยนมันเปลี่ยน
ชื่ออะไรเนี่ยเรียกก่อน เรียกก่อน
เปลี่ยนแปลง
ชื่ออะไรบอกก่อนน้องอ้อนเรียกสิ
อ่อนค่ะอ่อนเนี้ย
อ้อน โอ้ออกไปมันออกไปมันออกไปคะมันออกแล้ว
จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่หนึ่งสองสามจุ๊บก่อน จุ๊บสิจุ๊บจุ๊บ
น่ารักไหมคะ
ไปไปไป
ไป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 ใส ไปนู่น ไปนู่นลงยางบอ
แล้วย่างมัน
ลงยางเหมือนเพชรบออันนี้พลอยเป็นบอ
แจ้งแจ้งแจ้ง
แจ้งไฟ
เรียกสีไฟ
ไฟแจ้ง
กินด่างเล็กน้อย กินก้นก้นน้อยก็นะ
หอมแก้มหอมแก้มจอยไป
หอมแก้ม
กันหอมแก้มกัน
โอ้ยเป็นตาชื่นใจเนาะ
นู่น
นู่น
อยู่ไหมนี่ เบิร์ดดูสิ อยู่ไหมนี่อาร์ตนี่
อาร์ตแต่งหน้า อาร์ตแต่งหน้า เห็นไหมเห็นอาร์ตไหม
จ้าจ้าจ้าเอ๋ นู่นมาสั่น
โอเคไหม
เออเออเอา
เอาเอาเต้นเออเอา
เอออ่ะอ่ะเต้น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 ยังไง
มาเอาตะเวนเถอะ
เอาเต้นยังไง โอ๊ยอยากอายดิ
ไม่อาย ไม่อายไม่อายเต้นก่อน
อยากอายดิท่านี่ อ่ะเต้นเร็ว
เต้นเต้นอ่ะเต้นโอ้ไม่เอาไม่เอาอ่ะปิดโล่งค่ะปิดโล่งปิดโล่งปิดโล่งเออเต้นค่ะ
จากไหม เอาฟอนมานี่เอาฟอน
เอ้ยเนาะ
รอก่อนลุงจะไปทำ
สิไปไซนี่
อยู่กับอาร์เดอร์
สิไปไซนี่
อยากไปใส่อะ
ฟอนนี่อยากไปไซ
อยากไปทั้งหนาคุณแล้วสิอยากไปใส่
บอก
อยากไปทั้งหน้า เออไปกับนิ้งเลย
โอ้ยไปใส่บันนี่
ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยนิ่ง นิ่ง
อ่า
ไปอยู่กับอาร์เดอร์
นิ้ง
อยู่กับอาร์เดอร์
จอย
อาร์ต
อาร์ตอยู่ไหน
จอย
ไหนดูสิ อยู่นี่บ่ อยู่บ่นี่ ดูสิเอาเปิดดูสิ